ลิเอามาให้จักหน่อยแหน่ จ้ะ
เอามาอีกแน่น เอามาอีกแน่นั่น
ฮะ
เอามาอีกแน่นั่น
เอ้า โอ้ยเนาะ
โอ้ คือนัวดีแท้วะ ผัดอีกได้มื้ออื่นเด้อ
เออ
เอาแบบรสมื้อนี้เลย มื้อนี้แซ่บอีหลีเด้อนี่ เจ้าเฮ็ดคือเก่าบ่นี่
เฮ็ดคือเก่าละ
เตี้ย มันคือแซ่บแท้ น้ำมันนัวๆ แหม ผักก็กรอบๆ ไข่ก็ฟูดีเนาะ มันนุ่มไหม นัวๆ เจ้าใส่ซอสอีหยังเนี่ย แซ่บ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  บ่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย
เอาอีกบ่ข้าว
เอามาโลด
เอาไป
อีก เอาเนี่ย
ฮะ
จักหน่อย จักหน่อย โอ้ แซ่บอีหลี เจ้าคือเฮ็ดแซ่บแท้วะ
โอ้ย เคิ่งขวดแล้วเด้ล่ะนี่แหม อีกเตี้ย
แซ่บๆ แหม เจ้าเฮ็ดแซ่บอีหลี ผัดผักบุ้งแซ่บ แซ่บคักอีหลี ผัดซุมื้อเด้อ เจ้าออกมาซุมื้อโลด เฮ็ดแบบเก่านี่ล่ะ แซ่บ ไข่นี่ไข่เป็ดมันบ่นี่
ไข่เป็ด
มันเป็นไข่อยู่ทุ่งนาบ่ นั่นล่ะ มันสุขภาพดี เอา คือบ่กิน ข้อยกินเบิดได้เนี่ย
เบิ่งเจ้ากิน กินโลด
เอา
ข้อยเบิ่งเจ้ากิน
กินโลด บ่ต้องเกรงใจกันดอก แซ่บอีหลี เจ้าเฮ็ดแซ่บอีหลีมื้อนี้
เอาละ